วิธีการติดตั้งแอป DJI Mimo ผ่านตัว iPhone นะครับ ง่ายๆ เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ App Store นะครับ แล้วทำการพิมพ์ชื่อเลยครับ DJI Mimo ครับ M I M O ครับผม เสร็จแล้วทำการดาวน์โหลดนะครับ เป็นแอปสีดำๆเลยนะครับ กดดาวน์โหลดให้ใช้เป็น Wi-Fi นะครับ นะครับ พอทำการดาวน์โหลดแอป DJI Mimo มาเรียบร้อยครับ กดไปที่แอปนะครับ เปิดใช้งาน กด agree ให้หมดนะครับ กดเข้าร่วมโครงการครับ อนุญาตการใช้งานทั้งหมดนะครับ ไม่ว่ากดบอกแอปไม่ต้องติดตามครับ กดอนุญาตเข้าถึงจิ้มตาม step เลยครับทีนี้ให้ทำการกดไปที่โปรไฟล์ครับเนี่ยครับ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยล็อกอินหรือว่ายังไม่เคยมี User ก็ทำการ Register ลงทะเบียนแอปให้เรียบร้อยนะครับทำการลงทะเบียนครับ จิ้มไปทีหนึ่งให้กดไปที่คำว่าลงทะเบียนครับ อันนี้ก็ใส่เป็นอีเมลนะครับ ใส่อีเมลที่เป็น Gmail แล้วก็ใส่ตัวโค้ดตามนี้เลย แล้วก็ทำการกำหนดรหัสผ่านเอง ก็คือมีตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ตัวเลขรวมกัน แปด ตัวขึ้นไป เสร็จแล้วก็ทำการล็อกอินเข้าใช้งานอีกทีหนึ่งได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ทำการล็อกอินอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของตัวผมเองมีตัว User อยู่แล้วนะครับ ใช้ตัวเดียวกันกับ ดี เจ ไอ Fly เลย ก็จิ้มอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับ ใส่อีเมลที่เราเคยใช้งานเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถเข้าใช้งานในส่วนของตัวแอป DJI Mimo ได้นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เราจะใช้งานไม่ว่าจะเป็น DJI Pocket ทรี หรือว่า Action สี่ Action ห้า Pro นะครับ กดเชื่อมต่อเข้าใช้งานตัว DJI Mimo ผ่านแอปมือถือได้เรียบร้อยครับนะครับ มาในส่วนของระบบ Android ก็ให้พิมพ์ DJI Mimo นะครับใน Google Chrome นะครับ หรือว่า Google นะครับเนี่ยครับ DJI Mimo เลือกไปที่คำว่า DJI Mimo Download Center นะครับ จิ้มไปทีนึงครับ เช็คเฟิร์มแวร์สำหรับมือถือที่รองรับนะครับถ้าได้แล้วก็ทำการดาวน์โหลด Android เอ พี เค ครับ กดครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดต่อไปครับ มันจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้ครับ ตรงไอคอนตรงนี้ครับ เราดูรายละเอียดได้ จิ้มไปทีหนึ่งก็จะบอกตัวไฟล์นะครับว่าขนาดไฟล์กี่เมก แล้วก็เหลือเวลาการติดตั้งดาวน์โหลดกี่นาทีครับทำการดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ให้จิ้มที่ไฟล์ทีหนึ่งครับ รอสักครู่นึงครับ กดตั้งค่าทีหนึ่งครับ กดติ๊กอนุญาตครับ กดติดตั้งหรือกดย้อนกลับก่อนทำการติดตั้งปุ๊บ รอสักครู่หนึ่งครับบล็อกแอปที่ไม่รู้จักให้เราไป setting ที่ตัวตัว Play Store นะครับ มาที่ Play Store นะครับ กดจิ้มอีกทีหนึ่งครับ กดไปที่ตรงโปรไฟล์ครับ Play Protect นะครับ จิ้มอีกทีหนึ่งกดสแกนครับ แล้วให้มาที่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ ฟันเฟืองการตั้งค่าครับ จิ้มทีหนึ่งครับ กดปิดตรงนี้ครับ ทั้งสองอันเลยครับ ก็จะใช้รหัสมือถือหรือว่าพินของตัวเองนะครับสักครู่ครับ แล้วกดย้อนกลับครับ เสร็จแล้วนะครับ ไปที่ Setting ครับ ไปที่ความปลอดภัยนะครับ และความเป็นส่วนตัวนะครับ นะครับจิ้มไปทีนึงจากมาที่ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้เลื่อนหาคำว่าตัวบล็อกอัตโนมัติครับ ปิด แล้วก็ใส่พินอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จแล้วกดไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ จิ้มอีกครั้งหนึ่งครับ กดติดตั้งครับ กดติดตั้งอยู่ดี เสร็จแล้วก็นะครับ กดเสร็จหรือว่ากดเปิดก็ได้ครับ กดเปิดเพื่อเช็คครับ เพียงเท่านี้ก็จะทำการติดตั้งแอปพลิเคชันของ DJI Mimo เข้ามือถือของระบบของ Android เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็กดยอมรับแล้วก็กด Register เหมือนระบบ iOS เลยครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ